ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับการอัปเดตใหม่นะครับ มีแผนที่ปาร์ตี้ลูกโป่งนะครับ แล้วก็มีตัวละครเข้ามาใหม่ 2 ตัวนะฮะเป็น Evo B ยองรังนะครับผม Evo B ยองรังนี่แจกฟรีนะครับแจกฟรีในการล็อกอินนะครับผมใครที่ ล็อกอินก็ได้เลยนะครับล็อกอิน 2 วันแค่นั้นเองนะครับใครจะสร้าง ID ใหม่มาเล่นนะ B ป่าบี อีโวเนี่ยแม่งโคตรดีเลยนะครับใครที่จะสร้าง ID มาเล่นเนี่ยบอกได้เลยตัวเนี้ย ได้เลย นะครับล็อกอินแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมกรอกโค้ดนะครับผม นะฮะเข้ามาใหม่นะครับกรอกโค้ดเข้ามานะฮะ ล็อกอินรับ พิเศษมากมายนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะย้ายการขายร้านค้านะครับผมก็ จากร้านค้าไอเทมจำกัดก็ไม่น่าจะเปิดน่าจะเปิดนานนะครับแต่ว่าร้านแพ็กเกจเนี่ยจะมาในรูปแบบใหม่นะครับอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นตัวละครนะฮะตัวละครจะอยู่แถวบนนะครับพิเศษอันนี้จะเป็นแพ็คพิเศษที่จะมีขายแบบว่าแล้วแต่ตามฤดูนะครับผมก็คืออันนี้จะเป็น EVO นะครับจะเป็นตัวตำนานอาร์เทมิสใช่ไหม โอเค แล้วก็เป็นจี้เครื่องรางนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นการครอบครัวแบ่งปันหรือว่าต่างๆอื่นๆมากมายนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะหาไม่เจอนะครับผมอันนี้มันจะเปลี่ยนมาอยู่ประมาณนี้นะครับผมมา แล้วก็ โอเคเราไปดูตัวใหม่นะครับผมเราไปดูตัวละคร2ตัวที่เข้ามากันนะครับดูตัวแรกก่อนนะครับ Evo Artemis นะครับผม skill เมื่อเริ่มต้น turn นะครับมีโอกาส 70% นะครับทอยเต๋าและยิงลูกธนู landmark นะครับเมื่อตกไปยังลูกธนู landmark ของฉันมีโอกาส 80% ทอยเต๋าและยิงลูกธนู landmark ต่อนะครับ ในตอนนี้เอาลูกธนูที่อยู่ในพื้นที่ที่ตกออกด้วยนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยก็ทอยลูกธนู landmark อันนี้เวลาทอยไปก็น่าจะไปสร้าง landmark เลยนะครับ เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส 55% ชาร์โลสูงสุด 2 ครั้งนะครับ เมื่อตกหรือก่อสร้าง landmark มีโอกาส 40% เพิ่มเอฟเฟกต์น้ำแข็งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกนะครับผมก็คือจะหยุดทอยรู้สึกน่าจะหยุดทอยเลยใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปตกมันก็จะเป็น landmark นะครับแล้วก็เมื่อตกไปยัง landmark หรือก่อสร้างมีโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ โอ้โหโอเคเลยนะครับผมอันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผมก็คือเป็นตัว EVO แต่ถ้าเป็นตัวตำนานนะครับเพิ่มนะครับเริ่มต้น turn เนี่ยเพิ่มยิงธนูจาก 70 เป็น 80 นะครับ แล้วก็ เมื่อลูกธนูไปตกอ๋อ เมื่อตกไปยังลูกธนูก็คือมีโอกาส 90% นะครับทอยเต๋าและยิงลูกธนูนะครับก็คือจะ 80 เป็น 90 นะครับแล้วก็ชาร์จโล่เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อตกไปยัง landmark และก่อสร้าง landmark มีโอกาส 45% เพิ่มเอฟเฟกต์น้ำแข็งนะครับจาก 40 เป็น 45 นะครับแล้วก็เมื่อตกไปยัง landmark มีโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมอันนี้ก็เพิ่มมานะครับปาบี้ นะครับปาบีใน turn ของฉันเมื่อตกไปยัง landmark ของฉันมีโอกาส 65% นะครับอันนี้ น่าจะเพิ่มนะผมว่าน่าจะเพิ่มมานะครับ สร้าง landmark และย้ายทันทีนะครับและมีโอกาส 50% ได้รับการ recharge แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับโจมตีทาสีหรือว่าทำลายมีโอกาส 70 ป้องกันนะครับก็คือเป็นโดนแดงนั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็เมื่อตกไปยัง landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านหลังจากนั้นทาสี2 turn นะครับแล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 35% ทอยเต๋าและยิงลูกธนู landmark คืออันเนี้ยมันทำมาเพื่อล่อให้คนทำอาร์ทิมิสด้วยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยนะ 35% แต่ว่าไอ้เหี้ยมันโคตรดีเลยนะ 35% อย่างน้อยๆก็มีโอกาสออกนะครับลูกธนู landmark นะครับการทอยเต๋าเนี่ยจะแม่นยำเลย 100% นะครับแล้วลูกธนูจะที่ทอยได้นะครับจะไปสร้าง landmark ของฉันหรือใช้เอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของก็คือถ้าเกิดว่าไปตกยังพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ก่อสร้างจะกลายเป็น landmark ทันทีหรือ ถ้าเกิดว่าไปตกยัน landmark ของฝ่ายตรงข้ามก็คือจะเปลี่ยนความเป็นเจ้าของนะครับก็คือทาสีพูดง่ายๆก็คือทาสี2 turn นะครับผม ผู้เล่นสามารถสร้างลูกธนูได้สูงสุด3อันต่อ1ผู้เล่นนะครับเมื่อยิงลูกธนูไปยังสถานที่ท่องเที่ยวหรือพื้นที่พิเศษ หรือเมื่อของฝ่ายตรงข้ามลูกธนู ของฉันลูกธนูจะถูกเอาออกถ้าเกิดว่า ตกไปยังพื้นที่พิเศษ หรือพื้นที่ที่เป็นลูกธนูของฝ่ายตรงข้าม ก็จะเอาลูกธนูออกนะครับ พื้นที่น้ำแข็งนะครับ สามารถสร้าง landmark ได้ทันทีเมื่อตกไปยังพื้นที่น้ำแข็งแต่ว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่น้ำแข็งลูกเต๋าจะถูกทำลายเป็นเวลา2 turn นะครับและไม่สามารถก่อสร้างได้นะครับจำนวน turn จะลดลงเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมน้ำแข็งก็คือเราไปเมื่อเราไปตกก็คือสร้าง landmark ทันทีนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่ก็ข้ามไปนะครับ buff ตำนานนะครับผมก็มีเฮ้ย นี่อันนี้ช่างมันนะครับอ่ะเรามาดูตัว Evo Artemis นะครับ buff ก็คือเป็นหมวกขุนไล่กานะครับผม buff Evo ลากรอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาถามว่ามันจะกลับมายังไงเพราะว่านี่ไง มันมีตัว costume นะครับผมกลับมาขายนะฮะ แต่มันไม่ได้ขายเป็นตังค์มันขายในราคา 2,999 เพชรนะครับ 2,999 เพชรโดย มันจะเอามาขายนะครับ ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มนะครับผมอันนี้ อัปเกรดคืออันเนี้ยน่าจะเป็นแพ็คจำกัดด้วย ถ้าไม่จำกัดนะกูบอกเลยกูกดหมดทุกตัว เออ กูกดทุกตัวจริงๆ <laughs> นะครับ2,900ไอ้เหี้ยโคตรถูกเลย นะครับ ตีเป็นเพชรเวลาเราซื้อ costume ผมซื้อมาเท่าไหร่วะ600ใช่ไหม600โคตรถูกอ่ะ3,000อ่ะ3,000แลก600เพชรอ่ะโคตรถูกเลยนะครับผมมา ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวอาร์ทิมิสนะครับ เราต้องหาตัวตุ๊กตาอาร์ทิมิสทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ตุ๊กตาอาร์ทิมิสนะครับผม แล้วก็ตัวมงกุฎอาร์ทิมิส3นะครับ3 2 1นะครับ อย่างละ2นะครับ ตุ๊กตาอาร์ทิมิสหาโดยการใช้เป็นเครื่องรางอาร์ทิมิสนะครับ1 2นะครับ อย่างละ2ชิ้นก็คืออย่างละ10ชุดนะครับ แล้วก็ธนูของอาร์ทิมิสนะครับ อย่างละ10ชุดนั่นเองนะครับผมอ่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นอีเวนท์ที่แล้วนะครับ ที่ว่าใคร เขาตามหากันอยู่ใช่ไหม เออ เฮ้ย ลูกบาศก์วัตถุดิบตำนาน อ๋อ นี่ไง ก็คือถ้าใครที่ได้รับของคืนมานะครับผมสามารถเอามาแลกคืนได้ตรงนี้นะครับผมโดย ให้กดรับนะครับ ให้กดรับพวกนี้ก่อนนะครับ ให้กดรับตัวตำนานก่อนนะครับผม นะฮะเพราะว่ามันแลกเปลี่ยนใช่ไหมเอ้ยมันก็ มีใบเดียวมันก็แลกได้เหมือนเดิมนี่หว่าใช่ไหม มีแค่ใบเดียวอ่ะ คือเรามีตำนานใบเดียวนะครับเราก็สามารถกดรับได้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันแค่เป็นมีความเป็นเจ้าของไง โอ้โหยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับก็คือเป็นตัวตำนานทั้งหมดเลยนะครับผมซื้อใบเดียวนะฮะแต่ว่าไอตัวอัญมณีนะครับไอตัวอัญเชิญอัญมณีเนี่ยมันสามารถเลือกรับได้ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหม โอเค นะครับโอเคเดี๋ยวไปเริ่มสุ่มกันเลยครับผม มาขอเริ่มจากของฟรีกันก่อนนะครับผม รับการ์ดตัวละคร ฮึบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรหายากนะ ที่แน่ๆ A บวก 3ออกยากแน่นอน 100% โอเค ลูกธนูต้องออกยากแล้วแหละไม่1ก็2นะครับลูกธนูออกยากแล้ว โอเคแพ็คตัวละครได้อะไรโอ้ได้โกลเด้นรีมัสนะครับผม นะฮะ ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อนี่ไง ฮึบแพ็กเกจตอนเนี้ยคือมีโอ้นี่ไง รู้สึกจะรีด้วยนะครับผมมีรีเชิญเพื่อนนะครับผมใครที่ เชิญเลยนะ500เพชรนะครับ100คนนะครับผมก็โอเคโย นะฮะมา20,000เพชรไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับผม แพ็กเกจตัวละคร อยู่ไหนวะ นี่มันต้องอยู่ในสุ่มดิ ขอดูอัตราการสุ่มหน่อย EVO นะครับ EVO Artemis โอกาสออก 0.001 นะครับ ตุ๊กตาออก 0.009 อู้ออกต่างกัน 9% นะครับ มงกุฎ1นะครับ ออก 5 มงกุฎ Artemis A บวกอ๋อ นี่ไง A บวก3นะครับผม A บวก3นะ มงกุฎ Artemis A บวก3นะครับ ออก 1.02 059 นะครับ ธนูอาร์เทมิส1ออกยากจบฮึบไม่โผล่เลย ธนู1นะครับ ธนู1ออกยาก โอเค มาแล้ว1นะฮะ โอเคมาแล้วอ่ะ มา2แล้วนะครับผมตอนนี้ฮึบโอ้แหวน3เยโดแหวน3ออกนะฮะฮึบแหวน1ตอนนี้แหวน2ยังไม่ได้ช่างมันยังไงมันก็ต้องได้แหละแหวน2อะไม่ต้องกลัวฮึบไปแล้ว 2,000 อย่างว่องไวนะครับ ก็คือได้มาแล้ว1ชิ้น ใช่ไหมกดรับตุ๊กตามาก่อน1อันเอาละใช้ทั้งหมด5ตัวนะครับ ตอนนี้ถือว่าเปิดได้สวยนะฮึบโอ้โหฮึบขาดธนู1นะครับรัวๆฮึบโอ้โหแม่งไม่โผล่เลยว่ะ yes ฮึบรับมาดูดิว่ามีกี่แพ็คตอนนี้ เปิดไปแล้วน่าจะเป็น10อยู่นะ15ครับ ตอนนี้ 3,000 3,200 3,400 3,600 3,800 3,800 เพชร โอ้โหของฟรีไม่ได้ธนูหนึ่งเลย ไม่ได้ธนูหนึ่งเลยตอนนี้ฮึบฮึบเจ๋งแม่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว นี่กูเปิดมาจาก 5,000 แล้วนะ มึงออกธนูมาให้กู2อันเนี่ยนะ เฮ้ย เกินไปเป็ดเอ้ยขอเปลี่ยนภาษาดีกว่าไม่ไหว เอ็งเปลี่ยนตัวละครก่อน ไหนเปลี่ยนตัวละคร เอาตัวไหนมาสุ่มดีเนาะอ่ะ ปกติผมก็ใช้สวิตช์มิเมียนนั่นแหละ มาลองอีโวสวิตช์ชีเอลดู ฮึบไม่สุ่มไม่ชินไม่ชิน ฮึบ อืมอือหือ อืม อืมไอ้เหี้ยเจ๊งอ่ะเจ๊งอ่ะเจ๊งอ่ะบอกเลย ฮึบอือหือ เฮ้ยมึงล็อกเหี้ยไปปะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจบอันนี้แล้วพักก่อนนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย 7,000 เพชร 7,000 เพชรมึงออกให้กู2 อันเหรอ ชิบหายแล้วครับ ไอ้เหี้ยดูแม่งล็อกดิ ล็อกอย่างเหี้ยเลย ไม่อัปเกรดกูตายแน่นอนอ่ะ ฮึบ โอ้โห โอเคมา1ชิ้น นะครับ A บวก3ไม่ออกโอเค ไอ้เหี้ยเกินไป ฮึบ โอ้โห กูรู้ว่าตัวมึงเทพอะแต่ว่ามึงโอ้โหมึงล็อกเหี้ยเกิน โอเคมาแล้ว1ตอนนี้ เพิ่งได้4ชิ้นนะครับดูคือแบบ กูมีเป็นร้อยแล้วอะ กูเพิ่งได้ธนู4ชิ้นน่ะ โอ้โหช็อกช็อก ช็อกเลยแพ็กเกจเอาไปมั่วหมดเลยอ่ะสุ่มมา ฮึบ ฮึบ โอ้โห บทจะออกมึงก็ออกรัวๆอย่างนี้เลยเหรอฮึบนะ โอเค ตอนนี้ผมยังขาด A บวก3อยู่อันหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวหมด10,000นะครับผมจะไปอัปเกรดก่อนนะเพราะว่า A บวก3ผมยังไม่ได้นะ ขาด1ชิ้นนะครับ อันนี้คือ10,000แล้วนะโอเค10,000ออกละ ฮึบ 10,500ดูดีว่า <coughs> ดูผลประกอบการก่อน ขอดูผลประกอบการก่อนว่ายังไง นี่คือแพ็คละ200นะจ๊ะ ฮึบโอเค1มา1ชิ้น A บวก3ยังไม่ได้ ตอนนี้ผมขาด ฮึบ เอาละ อุ้ยการ์ดหาย ใช่ไหมการ์ดผมหายแน่เลยนี่ไง มาอยู่ในอีเวนต์นี่2ชิ้นเลย แสดงว่าตอนนี้ผมขาด A บวก3นะครับ1ชิ้นแล้วก็ขาด A นะครับแค่ชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นอัปเกรดนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ มา ต่อด้วยการรวม50คู่นะครับ50คู่ต้องการ A บวก3แค่1ชิ้นนะครับ ขอไปดูอัตราการสุ่มแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว แบบ fix นะครับตุ๊กตาอาร์ทิมิสออก 0.5 มงกุฎออก 6 นะครับมงกุฎอาร์ทิมิส A บวก3ออก 2% โอเค มันต้องออก <coughs> มันต้องออกนะ <laughs> มันต้องออกนะครับผม50คู่เลยนะ ฮึบโอเค เอาตอนนี้คือขาด A บวก3 1ชิ้นนะครับแล้วก็ตุ๊กตาก็ได้นะตุ๊กตาก็ขาดอันนึงแต่ว่าดูทรงแล้วยังไงแม่งออกง่ายอยู่แล้ว ตอนนี้คือขาด A บวก3กูเครียดกับ A บวก3มากกว่า <coughs> โอ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับผม เป็นโควิดแล้วแม่งไอเรื้อรังนะครับผมก็ ใครที่ติดโควิดนะครับ อย่ากินน้ำเย็น <laughs> มึงเชื่อกูเนี่ยผมยังไอไม่หายเลยเว้ย แม่งจากการกินน้ำเย็นนะครับผม แม่งไอเหมือนจะตายโอ้โหแม่ง ใครที่เป็นอยู่นะครับผมก็อย่ากินน้ำเย็นนะครับผมนี่คำแนะนำนะฮะเพราะว่า ตอนนี้คือหายแล้วนะครับผมคือหายแล้วแต่ว่ายังมีผลกระทบอยู่ก็คือเป็นไอเรื้อรังนะครับมา A บวก3ล่ะ โอ้โหคือขาดผมขาด A1 แค่ชิ้นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะสุ่มออกยังไงมันก็ปิดอยู่แล้วแต่ว่า A บวก3เว้ยประเด็นคือยังไม่ออกเลยเว้ย1กับ2วนไป ไม่ต้องเอาตุ๊กตามานะครับไม่ต้องการ คือตอนนี้กูไม่เอาแล้วตุ๊กตาน่ะ ตกใจ ขอแค่3หลุดมาชิ้นเดียวนะครับ 1% ยังไงมันต้องหลุดมามั่งแหละ ไม่ใช่1ดิ2จุดเท่าไหร่นี่แหละแล้วผมรวม50คู่นะครับ โอกาสออกก็มันก็หาร2มามันต้องออกสักใบหนึ่งดิ ใช่ไหม50คู่มันต้องออก1ใบ สักใบหนึ่งนะจ๊ะ มีแบบว่ารวบหมดเลย50ใบรวมทีเดียวไหมไอ้เหี้ยเปอร์เซ็นต์ออกมันจะได้เยอะๆหน่อย หรือไม่ก็แบบอัปเกรด50ใบแล้วเอาไปแลกเลย1ใบนะฮะวัตถุดิบอยากได้ใบไหน เพราะรวมเนี่ยใช้ตังค์ 20M นะฮะ เฉพาะอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดผมใช้ตังค์ไปเกือบ ต้อง20กว่านะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่100กว่า M นะฮะ50คู่ครับดูกันไปเลยเพลินๆ โอ้โห <coughs> ขอสักคู่เถอะให้มันสบายใจน่ะ ออก1กับ2วนอยู่อย่างเงี้ยครับ โอ้ยให้ตายเถอะ ผมไม่หวังรวม A บวกอยู่แล้วโอกาสออกแม่งแบบน้อยน้อยมากอ่ะบางคนรวมได้ก็จริงนะครับแต่คือมึงต้องโชคดีมากๆนะครับ ให้เอา A บวกมาแบบว่ารวมหาไอทิมิตเลยอ่ะผมบอกเลยผมไม่เอา นะฮะเปอร์เซ็นต์แม่งแบบน้อยมากขนาดนี้กู 2% ยังไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ออกจริงอี ผมละเหนื่อยใจจริงๆ เฮ้ย ดูดิ50คู่ A บวก3จะออกไหม คือมารวมหา A บวก3อย่างเดียวตอนเนี้ย ไม่อยากได้อะไรละ สะเทือนใจอ่ะ ฮัลโหล โอ้ยไม่ออกจริงเหรอวะ น่า A บวก3สักหน่อยนะ คือ50คู่เลยนะ ผมจะได้แบบไปสุ่มหา A บวก1 A 1อีกสักอันหนึ่งสบายๆนะครับคือถามว่ายังไงเนี่ยรอเผลอๆรอของฟรีก็อาจจะปิดก็ได้ แจ๋ว วู้ฮู้ เผื่อได้ S ไหนๆก็อัปเกรดมาแล้ว โอเคตอนนี้สบายใจแล้วครับ A บวก3ผมมาแล้วนะครับแล้วก็ขาด A นะฮะขาด A 1แค่ใบเดียวนะครับโอเคเหลือ เหลืออีกไม่ถึง10คู่นะครับ โอ้โห ออกก็ออกรัวๆใช่นะ ออกมาเถอะไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้ดูต่างหน้านะครับ แต่ S ไม่ออกนะครับอันนี้คือรวม S ไม่ออกเลยนะครับผมขาด A แค่ใบเดียวนะครับไอตัวอะไรวะมันคืออะไรวะธนูใช่ไหม ผมขาดธนู1ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากกันแหละ ไง10,000อ่ะ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นตบปากอ่ะ แม่ง1,000 เดียวให้มัน1,000โอ้โห A บวก3พอบทจะออกแม่งออกท้ายๆเนี่ยออกรัวๆเลย ใครไม่ได้ใครยังขาด A บวก3มารับที่ผมเลยนะครับผมตอนนี้ก็มีเกินแล้วนะฮะตอนนี้ เกินมา2ใบ พอบทจะออกก็ออกมาสักรัวใช่ ฮึบ โอเคไม่มีของฟรีนะจ๊ะไม่มีของฟรีนะ มา ขาดใบเดียวครับผม ไปไหน ฮึบ ใบเดียว ธนู ขอธนู A ใบเดียว ปั๊บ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  มา600แรกไปแล้วปั๊บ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  ของฟรีของฟรีไปลุ้นของฟรีก่อน ฮึบฮึบ โอ้ฮึบ400สุดท้าย ฮึบ ปั๊บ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  เครียดเลยกู ฮึบ คือกูไม่รวมหาแน่นอนอ่ะเอสอ่ะ ฮึบ อ้าว พับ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 ธนู1 1 1 1 1 1ไอ้เย็ดเป็ด ใบสุดท้ายมึงล็อกกูเหรอ มึงกล้ามาล็อกกูใบสุดท้ายเนี่ยนะ2,000นะไม่ออกนะครับ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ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  คือ ให้มาหัวร้อนตอนเนี้ยไม่หัวร้อนแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะ นี่กูสุ่มมา A+3 มันยังไม่ออกเลยนะ มาดูกันสิใบสุดท้ายมันจะใช้เท่าไหร่ 3,400 แล้ว 3,600 เพชร 3,800 เพชร 4,000 เพชร 4,000 เพชรใบเดียวแม่งยังไม่มาอีกแค่ เปลี่ยนตัวด่วน เปลี่ยนตัวด่วนๆเลยน้องเอลนะขอ โอ้ ใบเดียว ไอ้ชิบใบเดียวเลย หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิ่น ปิดแล้วเว้ย 15,000 15,000พอดีเลย 15,000 เพชรไอ้เหี้ย โอ้โหคือใบสุดท้ายอ่ะเกือบ 5,000 น่ะ ไอ้เหี้ยมึง ช่างแม่งอ่ะ ไม่อยากคิด ถอนไป ถอนครับผมถอนให้หมดถอน จังซีมันต้องถอน ถอนฮะถอนอันนี้ใบหนึ่งถอนมา เอ๊ะอ๋อยังไม่ได้ไปกดรับมานะครับ ฮึบ โอเคเรียบร้อยนะครับปิดมาแล้ว Evo Artemis นะฮะ มาแล้วจัดเด็ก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 คือให้นางอยู่ตรงนี้ละกันนะครับผม เรียบร้อยนะโอ้โหเซ็ตโคตรเหี้ยนะครับไม่เป็นไร เอาไว้ดูจี้แล้วเดี๋ยวค่อยจัดตามนะครับผมก็ปิดมาแล้วนะครับ 15,000 เพชรพอดิบพอดีนะครับผมก็เอาจริงๆถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะครับถ้าเป็นตัวละครที่แบบว่า เพิ่งเห็นช่องแคบมาลากา โอ้โหมาเป็นร่องแกนะครับผมโอ้โหจบคลิปแล้วเพิ่งเห็นนะครับโอเคไม่เป็นไรก็ หมดจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการตามหาน้องอาร์ทิมิสนะครับผม 15,000 เพชรก็อย่างน้อยๆนะฮะใครที่คิดจะหานะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณ 20,000 <laughs> ประมาณนั้นแหละ 20,000 นะครับผมเตรียมไว้เลย นะครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยเอาไว้รีวิวนะครับรีวิวพร้อมกับแผนที่ใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ของเทพเกมอวยก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็รักษาสุขภาพทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ห่างไกลจากโควิดนะครับอวยพรไม่ได้เพราะว่ากูก็ติดเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า